ตอนนี้เราอยู่เอ่อกำลังเข้าเซิร์ฟอะเดี๋ยวรอแป๊บนึง ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะเป็นผีหรือเป็นคนนะตาเนี่ย ผมได้เป็นตัวผู้หญิงครับ ผมเพิ่งเล่นนะผมบอกเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวรอมาสตาร์ทเฮ้ย
Good luck and fun.
ใคร what the fuck วะ อืม น่าจะ innocent นะ
How did I end up here?
โอ้โหภาพอย่างชัดแจ๋วเลย
Don't forget to smile for the cameras.
อันนี้ผมเล่นประมาณ <laughs> สี่ห้าตาแล้วแพ้ทุกตา
Yo, give me.
At least someone's trying to escape.
เป็นไฟฉายแล้วเอ้ย ยิงอะไรของมันวะ
Oh my god.
<laughs> ยิงหัวแม่งเลย
I'm riding shotgun.
เหมือนมีคนจะได้ช็อตกันนะ
Bro, hello?
ฮัลโหล
Do you guys hear me?
I'm innocent innocent
Yeah, me too.
เขาบอ กว่า
I think everyone is innocent probably.
อ๋อ
Yes, exactly. Everyone is innocent, yeah.
Yeah, yeah.
เสียงน่าจะออกอ่าน่าจะออกนะ เขาบอกว่าเขาเป็น innocent เหมือนกันนะ
So how you doing, guys?
อะไรยิง
Doing good?
ฟังไม่ออกอะ <laughs> ไม่ต้องฟังดีกว่า
Deploying tracker.
หืม
Don't like to talk?
อย่างนี้เราได้ กับดัก
We should keep the monsters away.
เป็นแฟลชนะครับตัวนี้
Keep your eyes on this one. Attract them.
เดี๋ยวเราไปหาเกราะก่อนเราไม่มีเกราะใส่
Bro, I'm stuck! Never mind.
<laughs> ลำโพงแตกอะไรวะเนี่ย
Step bro.
Oh, step bro, help me, I'm stuck!
เฮ้ยเหลือสามสิบวิฮะเดี๋ยวเราไปรวมกับเพื่อนดีกว่า เพื่อนเผื่ออาจจะส่งใส่เราอะ ไม่ใช่กินเลือดนะ ไปดีกว่า ต้องหาเครื่องปั่นไฟอะ
Find a good spot.
เกาวีแล้วแอบตรงได้หรือเปล่าไม่ได้อีกโอ้โห เราปั่นไฟ ระวังกับดักตรงนี้กัน เนียนๆครับ ไม่ต้องซีเรียส ผมไม่รู้นะผมเดินมั่วก็มันเจอเครื่องปั่นไฟเฉยเลย น่ากลัว เฮ้ย มาเอาเราได้ครับไปดีกว่า เอาเรามันจะเอาเรามันจะเอาเรา มันจะเอาเรามันจะเอาเรา ไปดิไปดิไปดิ หนีหนี เอามันเพื่อนเอามันเอามันเฮ้ยตายตายตาย หนีดีกว่า อยากอยู่ เพื่อนช่วยด้วย โอ้เพื่อนเราโดนไปละ ไปไฟไปไฟ เฮ้ย โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ตายเฉยเลย
A few moments later.
That way. You win some, you lose some.
<laughs> โอ้ โดนผีไล่กัดจนตาย
Let's do the rest.
พิมพ์ได้ปะวะไม่ได้อีก โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากฮะมาเล่นแล้วก็ตายให้ดูเดี๋ยว
You
ผมขอตัวไปฝึกทักษะ
can scan.
ก่อนเผื่อว่าจะเก่งขึ้นนะ
I scan.
You can check me if you want, but I'm I'm innocent really.
เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะชวนพี่ชาลีมาเล่นด้วยเผื่อพี่ชาลีมานะถ้าพี่ชาลีไม่มาเล่นด้วย ก็น่าจะเล่นคนเดียว
Yeah, she she is innocent.
เหมือนเดิม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บอกเลยครับเพื่อนเราอย่างโหดเลย เอาลูกซองยิงผีเลย โอ้เหลือสอง โอ้โหเรียบร้อยฮะ อย่างโหดโดนกินไป อ๋อคนนี้เป็นผีนี่วะ เฮ้ยมาแอบในห้องน้ำอะ อะไรวะเนี่ย ผีเข้ามายัดผี อ้าวชิบหายแล้วทีนี้ ไปไหนของมันวะน่ะ โอ้ขึ้นมาข้างบน โอ้ย เฮ้ยผีสามตัวเอาจริงดิ เรียบร้อย ก็สองตัวนี่หว่า เหลือคนเดียวเพื่อน สู้ๆเพื่อน
Yeah, you saw our Hans somewhere.
เรียบร้อยฮะ คนนี้เป็นแล้วก็คนนี้เป็นนะ ส่วนคนนี้คือคนคนรอดนะตัวนี้
Who's dead?
Someone died.
ก็จริงผีลุมยิงก็ตายนะ
Let's test who's infected.
Yo, let's kill Lisa.
เรียบร้อย
Okay, I'm Patrick. I'm Patrick. I'm Patrick is a terror.
<laughs> ยังไงแพ้โอ้โห ได้ได้เดี๋ยวไปฝึกฝีมือมาก่อน เพิ่งโหลดมาไงเลย เล่นไม่ค่อยเป็นน่ะ อ่า คนนี้นั่น อยู่รอดนานกว่า โอเค เนี่ยผมเพิ่งโหลดมาเพิ่งเวลสามเอง ไปดูของของก็ไม่ไม่มีอะไรฮะ มีชุดไม่เยอะเลย โอเคเราเจอกันคลิปหน้ากัน คลิปหน้าเดี๋ยวชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยดีกว่าเผื่อ จะสนุกนะเล่นเยอะๆมันสนุกกว่าเชื่อผม โอเค เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับคลิปนี้